โอเค พี่เหน่งไปไหนคะ
ไป ปีนมะพร้าวครับ
อะ
มะพร้าว
แล้วทำไมต้องเอา
เป็น
บันได
มันสูงระดับบันไดพอดีเป็นมะพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวตามมา
ถ้าอยู่ในเมืองจะเก็บมะพร้าวนี่ต้องใช้บันได
ต้องใช้บันไดครับไม่ต้องปีน
ถ้าอยู่ในป่านะ
อยู่ในป่าใช้ลิงครับ
พาม
เอาเดี๋ยวเราจะมาปีน มะพร้าวกันนะคะใครจะเป็นคนปีนคะคนนี้เหรอคะ
ดีครับ
คุณเจเหรอคะคุณเจเป็นคนปีนเหรอคะ
นี่เป็นพ นักงานยก
เขาบอกว่า
กระได
ค่ะเขาบอกว่า ในเมืองเนี่ยเวลาปีนมะพร้าวต้องใช้บันไดใช่ไหม ถ้าในป่า
Oh no!
ระวังหัว
ระวังหัวนะคะ
ระวังหัว
เอ๊ะมันซึมแบบอะไร อ่ะ ระวังหัวนะคะ โอ้ นี่คือมะพร้าวน้ำหอมใบเตย
หอมใบเตยด้วย
โอ้ยหนักมากเลยค่ะถือไม่ไหว
มีมด
มีมดด้วยแสดงว่าหอมหวาน นี่ เอาพี่เหน่งชูซิ อ๋อไม่ย้อนแสงหน่อยนิดนึง มะพร้าวน้ำหอม
ใบเตย
ใบเตยกลางเมืองนราธิวาส
Wow.
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือการ เฉาะ
เคลื่อนไหวกันอยู่แถวนี้แหละทั้งวัน
แก่แล้วมั้งเนี่ย เปลือกหนาแล้ว
หน้าหรือว่าลูกมะพร้าวคะที่แก
คนเนี่ย
Pom pom.
อุ้ยไม่แก่พอดีพอดี
Oh, wow.
หอมใบเตย
3 2
Oh, yummy, yummy.